สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2023 ครับมีหนึ่งคู่มาฝากเหมือนเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์กับอูดิเนเซ่ อินเตอร์มิลานกับอูดินั่นเองนะครับ ก็ วันนี้งูใหญ่อินเตอร์เนี่ยเหนือกว่าอูดิเนี่ยประมาณ1 สเต็ปถ้วน นะครับคือชนะ1ลูก ยังแค่เจ้าเท่านั้น แต่ อูดิช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีครับ นอกบ้านก็ไม่เท่าไหร่นะยังไงวันนี้ชีวิตที่อินเตอร์ที่มุ่งมั่นตั้งใจเล่นมากกว่าอูดิ นะครับเพราะต้องการ ทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ถึงแม้ว่าลุ้นแชมป์จะยากมากๆเพราะว่านาโปลีทิ้งไปไกลสุดกู่ขนาดนี้ ดูแล้วยังไงอินเตอร์คงไล่ไม่ทันแน่นอนน่าจะเป็นของนาโปลีที่เป็นแชมป์ เพราะฉะนั้น ดูแล้ววันนี้อินเตอร์ต้องตั้งใจเล่นเต็มที่แน่เพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับ หนึ่งลูกมีแน่ๆรอดอกที่2นั่นเองชี้ไปที่อินเตอร์มิลานครับหรืออินเตอร์เฉยๆก็ได้แล้วแต่จะเรียกอินเตอร์เจออูดิเนเซ่วันนี้ ก็ต้องให้อินเตอร์สิครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการชัดๆทีมเดียวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ